ดีลลับของคนตัวสูงๆเจ้ายอร์กนั่นเองสูงปี๊ดนะมีดีลลับอยากจะเป็นเผ่ามังกรฟ้าแล้วก็ทำการหักหลังคนอื่นๆนะทำไมถึงเป็นคนอย่างนี้ไปได้เนี่ยฮะหักหลังได้แม้แต่กระทั่งพวกเดียวกันแต่มันจบแล้วครับนายเพราะว่าสถานการณ์ของเกาะเอ็กเฮดเนี่ยลูฟี่ควบคุมสถานการณ์ภายในเกาะเอ็กเฮดนี้ได้แล้วศึกความวุ่นวายภายในเกาะเอ็กเฮดนั้นถือว่าเป็นชัยชนะของลูฟี่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองสวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องKOMNA Channelครับผมคลิปนี้ครับจะเป็นการอัปเดต final มังงะพีตอนที่ 1089 แล้วครับเนื้อหาก็ยังคงชวนน่าติดตามอีกเช่นเคยนะเข้าเรื่องเข้าราวเลยดีกว่าครับเริ่มต้นขึ้นมาตอนนี้ครับอยู่ที่ทะเลอีสต์บลูหมู่บ้านฟูซานั่นเองครับก็ข่าวของกราฟเนี่ยแพร่กระจายไปทั่วโลกครับคนที่ในหมู่บ้านฟูซาเองเนี่ยก็รับรู้ข่าวนี้ด้วยเช่นกันนะก็มีการพูดขึ้นมาครับว่าโหกราฟเป็นยังไงบ้างเนี่ยสถานะของเขาไม่รู้ว่าเป็นยังไงที่เกาะโจรสลัดฮาจิโนสึกราฟเนี่ยยังไม่ตายใช่หรือเปล่าเนี่ยทางด้านบูสแลปครับบอกว่ากราฟเนี่ยเป็นชายที่สร้างตำนานมาแล้วมากมายนะไม่ต้องไปเป็นห่วงไม่ต้องไปเป็นกังวลอะไรเกี่ยวกับกราฟหรอกนะไอ้เจ้านี่เนี่ยมันคงเอาตัวรอดได้อยู่แล้วทางด้านมากิโนะเองเธอเองก็ยังคงเป็นห่วงกราฟอยู่เหมือนกันครับแต่เธอเองก็เห็นด้วยกับวูสแลปเช่นกันครับในตอนนี้เองเนี่ยลูกของมากิโนะก็ร้องห่มร้องไห้ขึ้นมาครับทำให้วูสแลปเองเนี่ยก็มีการพยายามที่จะทำให้เด็กเนี่ยหยุดร้องไห้อะนะลูกของมากิโนะดูหนังสือพิมพ์แล้วก็เห็นหน้าลูฟี่จากหน้าหนังสือพิมพ์ด้วยครับแล้วก็ดูว่าอาจจะมีท่าทีที่แบบชอบใจที่เห็นหน้าลูฟี่นะทางด้านดาดันเองเห็นข่าวด้วยเช่นกันครับดาดันเองก็รู้สึกว่าโอ้โหมันเป็นข่าวที่ไม่ค่อยสู้ดีสักเท่าไหร่ครับกับข่าวที่ลงในหน้าหนังสือพิมพ์เกี่ยวกับทั้งกราฟและลูฟี่ครับและเหตุการณ์ก็ตัดไปที่สถานการณ์ต่างๆทั่วโลกครับผมเราก็ได้เห็นแบบความวุ่นวายความโกลาหลอะไรแบบนี้ครับมันเหมือนกับมีภัยพิบัติที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนะครับเราก็จะได้เห็นปฏิกิริยาของตัวละครต่างๆครับทั้งลาบูนไอซ์เบิร์กฮินะจังโมโมโนสุเกะเหล่านักโทษในอิมเพลดาวพวกเผ่ามังกรฟ้าในแมรี่จัวรวมถึงท่านอิมด้วยครับแล้วก็มีคำบรรยายขึ้นมาครับว่าในวันที่อาณาจักรลูลูเซียถูกกล่าวว่าหายไปอย่างไร้ร่องรอยออกจากแผนที่ไปแล้วเนี่ยเหตุการณ์หลังจากนั้นอีก6วันต่อมาเนี่ยครับมันก็เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็ทำให้ระดับน้ำทะเลของโลกนั้นสูงขึ้นมาจากเดิมประมาณ1เมตรครับส่วนในสถานที่ที่เคยมีอาณาจักรลูลูเซียอยู่เนี่ยก็เป็นหลุมลึกขนาดใหญ่ลงไปครับที่อาณาจักรของอีวันคอฟก็ตกใจเหมือนกันครับเพราะระดับน้ำทะเลที่มันสูงขึ้นเนี่ยครับเรียกว่ามันก็สุ่มเสี่ยงที่ทำให้เกาะเนี่ยจมน้ำด้วยเหมือนกันนะและกลายเป็นว่าเกาะบางเกาะนะครับผมที่ไม่ได้อยู่สูงอะไรมากครับก็เริ่มที่จะจมหายไปแล้วซะด้วยครับทำให้คนเนี่ยต้องอพยพหนีออกจากเกาะอะไรกันไปครับเป็นภัยพิบัติที่แบบน่ากลัวมากๆครับเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านโลกใหม่เกาะเอ็กเฮดครับตอนนี้เนี่ยก็มีเรือมากมายครับผม คือล้อมรอบเกาะเอ็กเฮดอยู่นะคือแม้แต่สถานการณ์ทางด้านฟากฝั่งนี้เนี่ยก็มีการพูดขึ้นมาด้วยครับว่าระดับน้ำทะเลของโลกเนี่ยมันกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆนะมันเกิดอะไรขึ้นกับโลกใบนี้กันแน่นะมีกรอบคำบรรยายขึ้นมาครับว่ากับคำสั่งเรียกกองทัพเรือมาในครั้งนี้นะครับเรียกว่ามันเป็นขุมกำลังที่เหนือซะยิ่งกว่าบัตเตอร์คอลซะอีกด้วยครับมีเรือรบขนาดใหญ่เนี่ยรวมๆ20ลำครับแล้วก็ยังมีเรือขนาดต่างๆเนี่ยอีกร่วม100ลำที่ลายล้อมเกาะอยู่ครับแล้วตอนนี้เนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีสัตว์ทะเลที่ติดอาวุธนะครับก็เหมือนกับว่าไอ้พวกนี้เนี่ยมันอยู่รอบๆเกาะเอเฮใช่ไหมครับไปโจมตีเรือของกองทัพเรือนะซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ยครับก็โดนเลเซอร์ยิงโจมตีอะไรกันไปครับและเกาะคำบรรยายตรงนี้ก็จะมีการบรรยายเพิ่มอีกด้วยครับว่าเราทหารเรือนะครับผมที่ถูกเรียกระดมมาในครั้งนี้ครับมันก็จะมีทหารเรือร่วมถึง 30,000 นายเลยทีเดียวเชียวครับทางด้านเซนโตมารุเองก็มีการบ่นๆนะครับว่าเฮ้ยพวกแกฉันบอกแล้วไงว่าอย่ามาโจมตีสัตว์ทะเลที่ติดอาวุธของพวกฉันแต่ก็มีการตอบโต้กลับมานะครับว่าไอ้พวกสัตว์ทะเลพวกนี้เนี่ยโจมตีพวกกองทัพเรือก่อนนะตอนนี้ครับเราจะได้เห็นใบหน้าของพลเรือโท9คนครับผมเรียกว่าเป็นขุมกำลังที่แบบว่าน่ากลัวมากครับบางคนเราเคยเห็นหน้าแล้วครับบางคนเนี่ยเราก็เพิ่งจะเคยเห็นหน้าในตอนนี้เหมือนกันครับเหตุการณ์ตัดมาที่ทางด้านพลเรือเอกคิสรุครับกำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่เลยครับคือตอนนี้เนี่ยเหมือนกับว่าน่าจะเป็นช่วงพักทานอาหารของพวกทหารเรือนะเพราะว่าไม่ได้มีแต่ลุงคิสรุที่กำลังกินก๋วยเตี๋ยวอยู่นะ <laughs> พวกทหารเรือคนอื่นนี่ก็กำลังแบบตักอาหารใส่ชามกำลังแจกจ่ายอาหารกันอยู่เลยครับคิสรุคุยกับเซนโตมารุครับเขาบอกครับว่าเขาเนี่ยรู้สึกแย่เหมือนกันครับเขาเองเนี่ยอยากจะให้เซนโตมารุยอมจำนนจะดีกว่าครับแล้วก็มีการบอกครับว่าถ้าเกิดว่าทำแบบเมื่อครู่นี้อีกทีนึงนะพวกเราเนี่ยจะยิงตอบโต้กลับแล้วนะทางด้านคุณลุงคิสรุก็บอกว่าทำอย่างนั้นเนี่ยมันจะดูน่ากลัวเกินไปหรือเปล่าเซนโตมารุบอกครับว่าคุณลุงเวก้าพังเนี่ยสามารถสร้างเลเซอร์ให้กับแปซิฟิต้าได้โดยการศึกษาความสามารถของคิสรุนะเนี่ยอุตส่าห์ทำคุณงามความดีให้กับกองทัพเรือนะแต่ไม่คิดเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยกลับกลายเป็นว่าคุณลุงคิสรุเนี่ยอยากจะฆ่าด็อกเตอร์เวก้าพังซะแล้วอะฮะทางด้านคิสรุก็บอกครับว่าเขาเองเนี่ยไม่สามารถที่จะคุ้มครองเซนโตมารุหรือว่าด็อกเตอร์เวก้าพังได้ครับถ้าเกิดว่ามายุ่งเกี่ยวหรือว่ามาทำการวิจัยเกี่ยวกับเรื่อง100ปีแห่งความว่างเปล่าฉันเองเนี่ยก็เป็นแค่คนคนหนึ่งในองค์กรนี้เหมือนกันนะนายเองก็รู้นี่นะคิสรุบอกต่อไปครับว่าการต่อสู้ครั้งนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราเลยนะนายเองก็รู้นี่นาเซนโตมารุยิ่งเราทำลายกันเนี่ยมันก็ยิ่งไม่เป็นผลดีต่อพวกเรามากขึ้นไปอีกนะแล้วพวกล็อบรุจิเองเนี่ยก็ดันล้มเหลวในการลอบสังหารซะอีกนะเนี่ยทางด้านเซนโตมารุก็บอกครับว่านั่นเป็นเพราะว่ามีพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยบังเอิญมาอยู่ในเกาะเอ็กเฮดนี้ยังไงล่ะเราจะเห็นสภาพภายนอกเกาะนะครับว่า ในจุดที่พวกกองทัพเรือมันลายล้อมอยู่นะครับทางด้านเกาะเอ็กเคสเนี่ยก็แบบว่ามีการส่งแปซิฟิต้ามาร์คทีครับผมมาอยู่บริเวณรอบนอกเกาะด้วยครับก็เหมือนกับว่าเป็นการเตรียมกองกำลังเพื่อตั้งรับพวกกองทัพเรืออะไรประมาณนั้นนะส่วนภายในเรือครับเราจะได้เห็นเซนเจกเซียแซตเทิลครับผมพูดคุยกับพลเรือโทอยู่ครับเซนเจกเซียก็บอกครับว่าเฮ้ยอย่าทำให้ฝ่ายตรงข้ามรู้เด็ดขาดนะว่าฉันมาด้วยนะตอนนี้แซตเทิลก็รับรู้สถานการณ์ครับว่าพวกกลุ่มหมวกฟางทำการจับเวก้าพังเป็นตัวประกันแล้วก็ยังมีการต้องกองกำลังป้องกันนะครับลายล้อมเกาะไว้ด้วยครับพลเรือโทก็มีการรายงานครับว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ได้มีการรับรายงานเพิ่มเติมมาจากพวก CP0 เลยนะเท่าที่เรารู้ตอนนี้เนี่ยก็คือทางด้านเซนโตมารุเนี่ยก็ยังคงคุ้มกันดรเวก้าพังอยู่และตอนนี้ครับก็มีการอธิบายผังสถานการณ์ภาพรวมครับว่าดรเวก้าพังรวมถึงร่างจริงเนี่ยมีเซราฟิมเนี่ยกำลังปกป้องพวกเขาอยู่และกลุ่มที่คิดว่าน่าจะเป็นพันธมิตรกันเนี่ยก็มีทางด้านกลุ่มจักรพรรดิบวกฟางที่ประกอบไปด้วยคน10คนแล้วก็ยังมีพวก CP0 อีก3คนเนี่ยอยู่ภายในเกาะเอ็กเฮดอีกด้วยและดูเหมือนว่าจะมีพวกทหารของไซเฟอร์โพจำนวนประมาณ100คนเนี่ยถูกแปซิฟิต้ามาร์คทีที่นำโดยเซนโตมารุนั้นจับกลุ่มตัวไว้อยู่ทางด้านแซตเทิลเข้าใจสถานการณ์ครับว่ามันมี barrier Frontier Dome อยู่ครับคือถ้าเกิดว่ามันมี barrier กำลังทำงานอยู่เนี่ยแปลว่าการที่จะเข้าหรือออกเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยครับสถานการณ์ผ่านไปแล้ว1วันนับตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยพวกเขาเองก็ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ครับว่ามันมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นข้างในแล้วบ้างเจกาเซียถามว่าพวกนักวิจัยและพนักงานที่เดิมทีอยู่บนเกาะเนี่ยพวกเขาไปไหนกันแล้วก็มีการรายงานครับว่าพวกคนเหล่านั้นเนี่ยหนีออกจากเกาะไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วครับพวกเราเองรู้อยู่แล้วว่าเรือพวกนั้นเนี่ยอยู่ที่ไหนเจกาเซียก็บอกครับว่าถ้าคนพวกนั้นเนี่ยรู้เรื่องราวอะไรบางอย่างนะก็สามารถจัดการพวกนั้นได้เลยนะพลโทรายงานต่อไปครับว่ายังมีอีกอย่างหนึ่งที่เราได้ทราบเพิ่มขึ้นมานั่นก็คือโจรสลัดเจวเวลรี่บอนนี่เนี่ยเราได้รู้ว่าตัวเธอเองเนี่ยก็อยู่ในเกาะเอ็กเฮดนี้ด้วยเช่นกันเซตเทิลบอกว่าฮะอะไรนะลูกสาวของคูมาน่ะเหรอเราเองเนี่ยไม่ได้คิดจะใช้งานเธอแล้วล่ะถ้าเราปล่อยเธอไปเธอเองเนี่ยก็เป็นแค่เด็กผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนั่นแหละแล้วตอนนี้ครับภายในเกาะเอ็กเฮดเนี่ยก็มีการติดต่อผ่านแมลงโทรสารไปอย่างที่แมรี่จัวครับซึ่งทางด้านคิซึรุเองเนี่ยก็รับทราบด้วยเช่นกันครับว่ามันมีการติดต่อกันอยู่นะมีการติดต่อไปยังหาห้าผู้เฒ่านั่นเองครับคนที่ติดต่อมาก็คือยอร์กครับโดยยอร์กบอกครับว่าเฮ้ยตอนนี้เนี่ยมันโหดร้ายมากเลยนะนี่พวกคุณกำลังคิดอะไรกันอยู่เนี่ยคิดจะฆ่าฉันด้วยหรือไงฮะฉันอุตส่าห์เป็นคนบอกพวกคุณนะว่ามีการทรยศจากร่างหลักสเตลล่านะแต่ห้าผู้เฒ่าก็บอกครับว่าจริงๆแล้วเธอเองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในด็อกเตอร์เวก้าพังไม่ใช่เหรอมันคงไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้หรอกนะยอร์กก็บอกครับว่าตัวเธอเองเนี่ยไม่ได้สนใจเรื่อง100ปีแห่งความว่างเปล่าหรอกนะเพราะถ้าเกิดว่าเธอสนใจเรื่องนั้นจริงๆเนี่ยเธอคงไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้กับพวกห้าผู้เฒ่ารู้หรอกไม่คิดบ้างหรือไงฮะไร้สาระเป็นบ้าเลยทางด้านวีดัสสึจูโร่บอกครับว่ายอร์กเนี่ยทำได้ดีอย่างมากในการเอาชีวิตรอดครับเขาก็พยายามจะถามสถานการณ์ครับว่าพวก CP0 เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับแล้วพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังทำอะไรอยู่นะยอบอกครับว่าในคืนที่ผ่านมาเนี่ยฉันอุตส่าห์ติดต่อพวกคุณแล้วก็บอกพวกคุณทุกอย่างนะพวกคุณเนี่ยไม่เห็นใจฉันบ้างเลยหรือไงฮะและทำไมต้องส่งเรือมาลายล้อมเกาะด้วยคุณวางแผนที่จะทำสงครามกับฉันหรือยังไงห้าผู้เฒ่าอีกคนนึงก็บอกครับว่าฟังนะยอร์กที่จริงเนี่ยตอนนี้เราเนี่ยมีความคิดใหม่แล้วนะเธอเนี่ยสามารถสร้าง Mother Flame ได้ใช่ไหมพอพูดแบบนี้ครับยอร์กมันหัวไวอยู่แล้วครับก็พอจะจับใจความได้ครับว่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยต้องการที่จะต่อรองกับยอร์กนั่นเองครับห้าผู้เฒ่าบอกครับว่าพวกเขาเนี่ยต้องการที่จะใช้ Mother Flame อีกครับก็มีการพูดต่อไปครับว่าตอนนี้เนี่ยโรงไฟฟ้าที่สร้างได้เนี่ยมันก็อยู่ในเกาะเอ็กเฮดนี้แหละสัญญากับฉันสิว่าจะไม่มีอันตรายใดๆเกิดขึ้นกับฉันแล้วก็ห้องปฏิบัติการแล้วก็ช่วยทำให้ฉันเนี่ยเป็นเผ่ามังกรฟ้าด้วยแล้วเดี๋ยวฉันเนี่ยจะทำในสิ่งที่พวกคุณต้องการให้และยอก็บอกครับว่าเร็วเข้าช่วยฉันด้วยช่วยฉันจากลูฟี่หมวกฟางทีมันกำลังจะฆ่าฉันแล้วหรอ ยอกแม่งกำลังพูดดีๆทำหน้าตาเจ้าเล่ห์ทำหน้าตาตึงๆอยู่ครับผม <laughs> อยู่ดีร้องไห้ขึ้นมาซะอย่างนั้นครับโดยในตอนที่ยอกตะโกนร้องไห้ออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่าพวกห้าผู้เฒ่านะครับผมแซตเทิลหรือแม้แต่คิซารุเองเนี่ยก็ตกใจแล้วก็ช็อกพอสมควรครับ เพราะมันก็คงเป็นอะไรที่น่าจะเหนือความคาดหมายของพวกเขานะครับว่ายอร์กเนี่ยกำลังจะโดนพวกลูฟี่เล่นงานอะไรประมาณนั้นครับเพราะแหมกำลังคุยกันอยู่ดีๆดิวรักดิว love กันอยู่ดีๆนะครับผมกลับกลายเป็นว่ายอร์กเนี่ยเป็นฝ่ายเสียเปรียบไปซะแล้วนะเพราะว่าในสถานการณ์ความเป็นจริงเนี่ยทางด้านโซโลครับเอาดาบเนี่ยครับผมจ่อยอร์กอยู่นั่นเองครับและตอนนี้เนี่ยก็กลายเป็นว่ายอร์กนะครับน่าจะหมดสติไปซะแล้วด้วยนะตอนนี้เราจะเห็นว่าพวกกลุ่มหมวกฟางเนี่ยก็อยู่กันพร้อมหน้าเลยครับบอนนี่ก็อยู่ด้วยเวก้าพังร่างจริงก็อยู่ด้วยครับอยู่แม้แต่กระทั่งล็อบลุจิครับไอ้เจ้าล็อบลุจินี่น่าสนใจมากครับทำไมดูแล้วมันมีท่าทีเหมือนกับให้ความร่วมมือกับพวกกลุ่มหมวกฟางกันซะอย่างนั้นนะนามิเองได้ฟังเรื่องราวแล้วเนี่ยเธอก็เข้าใจสถานการณ์ภาพรวมทั้งหมดครับแผนของพวกกลุ่มหมวกฟางเลยก็คือจะต้องใช้ยอร์กนะครับผมเป็นตัวประกันครับเพื่อที่ทำให้พวกเขาเนี่ยสามารถหนีออกจากเกาะเอ็กเฮดได้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้ครับก็คือเรื่องราวในคลิปนี้นี่เองนะก็ขอขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมคลิปนี้ครับดูคลิปนี้เสร็จแล้วชอบถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับเราด้วยนะแล้วเดี๋ยวเรามาพบเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับกับผมโปรดKOMNA Channelครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ